แน่คุณผู้ชมครับ ก่อนจะไปดูคลิปเนี่ยคุณผู้ชมกด sub หรือยังครับ ถ้ายังไม่ได้กดเนี่ยกดเลยนะครับผม ดูเฉยๆไม่ได้แล้วพี่ กด sub แล้วผมจะได้อะไรอะพี่ การกด sub เนี่ยจะทำให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปมากๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นกด sub ผมด้วยนะครับผม ก่อนที่ผมจะไปหาคุณผู้ชมถึงบ้าน
Where everyone lives in poverty, which is hard to get out of. This is almost the lives of my goddamn parents have been.
โอเค รู้เรื่อง Only Up Blox แบบนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเกม Only Up ใน Steam นะครับผม ซึ่งจากต้นคลิปคุณผู้ชมก็น่าจะได้ดูแล้วนะครับว่าเกมนี้มันเล่นประมาณไหนนะครับ ถ้าใครยังไม่เข้าใจผมจะอธิบายให้ฟังแล้วกัน <laughs> พูดอะไรกูเนี่ยเกมเนียนๆง่ายๆเลยนะครับ ก็แค่ขึ้นไปให้ถึงจุดสุดยอดคุณผู้ชม แค่นั้นแต่ความยากอย่างเดียวนะครับในแมปนี้ก็คืออย่าตกแค่อย่างเดียวเลยคุณผู้ชมคืออย่าตกเพราะถ้าตกปุ๊บคุณจะไม่สามารถเกาะหาเหวอะไรได้สักอย่างคุณผู้ชม มันจะร่วงลงมาช้าๆช้าๆและกลับมาสู่จุดเริ่มต้นใหม่คุณผู้ชมเกมแนวนี้มันก็เลยเป็นเกมที่ฝึกความอดทนนะคุณผู้ชมอย่าหัวร้อนนะคุณผู้ชมซึ่งผมเป็นคนที่ไม่หัวร้อนอยู่แล้วนะคุณผู้ชมผมเป็นคนที่ใจเย็นคำโยคำหยาบนี้ไม่เคยมีนะครับผมไปไม่พูดมากแล้วเข้าไปในเกมแหละ let's go มาหรือยังมาหรือยังโอเคอุ้ยภาพสวยอยู่นะคุณผู้ชมก็ถือว่าใช้ได้นี่คือปุ่มอะไรเนี่ยปึ๊บไปอ๋อ sprint ก็คือปุ่มวิ่งคุณผู้ชมโอเคโอเค you can choose the mask อ๋อเราสามารถใส่แมสได้นั่นแน่ ไอ้นี่มันหลอกแดกตังผมนะคุณผู้ชม ปึ๊บไปเฮ้ย อุ้ยมีเด้งดึงด้วยว่ะ <laughs> อันนี้คือเตียงคืออะไรกระโดดสูงอันนี้คือ start ใช่ไหมโอเคเราต้องไปถึงไหนเดี๋ยวโอ้โห กูต้องไปถึงไหนวะเนี่ยโอ้โหอย่างสูงคุณผู้ชมคุณผู้ชมพร้อมยังกูไม่พร้อมอะมาคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะกด sprint ไปเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวถ้ามันเดินเดี๋ยวมันจะช้าเกินไปคุณผู้ชมนะเผื่อๆสัก ผมให้อย่างต่ำนะสัก10นาทีอะ10นาทีน่าจะจบแล้วนะคุณผู้ชมคือผมเก่งเกินไงขอโทษทีว่ะอันนี้คืออะไรกระโดดไปปุ๊บโอเคก็แค่กระโดดนะนั้นไปเลยไปเลยยาวๆไปคุณผู้ชม speedrun โชว์ไหมอุ้ยอันนี้มีเงินมีเงินเก็บไปโอเคอุ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นนะน้องปุ๊บไปโอเคแล้วกูมาตรงไหนวะเนี่ยทางแม่งอย่างงงคุณผู้ชมปึ๊บปึ๊บโอเค ก็ไม่ได้ยากนี่ว่าใครบอกยากวะคุณผู้ชมฮะมันง่ายมากนะคุณผู้ชมผมจะไม่หัวร้อนโชว์คุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวมันจะเป็นแบบกิริยาหยาบคายเกินไปนะครับน้องๆหนูๆดูเยอะนะครับผมจะไม่เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีแล้วกันนะครับเพื่อจะอุ้ยโห เกือบแล้วกู <laughs> หัวโขกคุณผู้ชมเกือบได้เริ่มใหม่แล้วไงโอเคกระโดดไปโอเคปึ๊บปึ๊บปึ๊บเฮ้ยมึงโอ้โห มึงอยากกดกระโดดเองให้กูได้ไหมคือมันชอบกดกระโดดเองแล้วกูไปชอบโอ้โห ว้าวโอ้หมายอุ้ยตรงนี้มีเหรียญคุณผู้ชม มีเหรียญเก็บได้หรือเปล่าเก็บได้หรือเปล่าหาทางเก็บเหรียญไว้หนึ่งคุณผู้ชมเราต้องเก็บทุกเม็ดคุณผู้ชมแต่ก่อนอื่นเลยคือกูจะเข้าไปยังไงวะเนี่ยเข้าก็ไปเว้ย เฮ้ยโอ้โหนี่ไงเจอวิชานินจากูเข้าไปไงคุณผู้ชมเบื่อดิเบื่อดิกูก็เบื่อเหมือนกันอย่าตรงนี้มีร่องคุณผู้ชมโอเคปึ๊บไปโอเค แล้วกูต้องไปไหนต่อวันนี้ โอ้โหทางอะไรวะเนี่ยคุณผู้ชมเดี๋ยวนะโอเคตรงนี้เราสามารถโดดไปตรงนู้นได้เลยคุณผู้ชมแต่เราต้องใจเย็นก่อนนะคุณผู้ชมโอเคปึ๊บอย่าตกอย่าตกโอเคโอเคโอ้ยใจตึกตักไว้เก็บเหรียญแป๊บนึงแล้วก็กระโดดกลับโอเค ใจเย็นๆคุณผู้ชมอย่าตื่นตระหนกนะมันแค่ map แบบออฟบง obby คุณผู้ชมเราชำนาญอยู่แล้วนะครับคุณผู้ชมเล่นมาเป็น10 ล้าน map แล้วคุณผู้ชมกระโดดไปโอเค คือที่พิเศษตอนนี้เลยนะคุณผู้ชมก็คือผมจะกดกระโดดไม่ติดนะครับเฮ้ย เสียงอะไรวะเนี่ย
You won't make it. You're a weak kid.
มีทรงมีเสียงไงเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันกระโดดถึงด้วยเหรอวะแล้วมันไปไหนวะเนี่ย เดี๋ยวนะคุณผู้ชมมันโดดถึงด้วยเหรอวะเนี่ย <laughs> คือเตียงมันทำให้เรากระโดดสูงขึ้นใช่ไหมคุณผู้ชม ซุปเปอร์เกอร์โอเคอ๋อ โอเคคุณผู้ชม get ละคุณผู้ชมไปอย่าตกนะอย่าตกนะโอเค อันนี้คือมีคำเตือนแล้วตรงนี้มี2ทาง2ทางแล้วกูต้องไปทางไหนวะเนี่ยคุณผู้ชมน่าจะทางนี้ใช่ไหมโอเคโอเคเราตามเพื่อนไปแล้วกันนะครับตรงนี้มีเตียงคุณผู้ชมโอ้โห หลายเตียงซะด้วยไงมีทางอื่นไหมเนี่ย <laughs> มันโดดถึงเลยเพื่อนมันก็โดดถึงไม่นะโอเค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 คุณผู้ชมโอเค get ละ get ละเราต้องโดดต่อเตียงไปเว้ยปึ๊บปึ๊บไปโอเคแล้วก็ต่อเตียงนี้ไปปึ๊บปึ๊บค่อยๆลงค่อยๆลงโอเคโอเคโอเคคุณผู้ชมใจเย็นใจเย็นๆนะจะมาตะโก สวยคุณผู้ชมอันนี้มันบอกว่าให้เราลงไปโอ้โห กูต้องโดดไปตรงเตียงเหรอวะเนี่ย ถึงซะด้วยไงถึงซะด้วยไงโอ้โห easy คุณผู้ชมใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับปึ๊บไปโอเคตรงนี้ เกือบตกใจเย็นค่อยๆไปค่อยๆไปอย่ากระโดดให้กูเองขอร้องโอเคเราไปตรงนู้นเลยโอเคโอเคโอเคใจเย็นใจเย็น jump across กระโดดข้ามไปคุณผู้ชม one two ตึ๊ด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 ไปสิโอเคใจเย็นก่อนคุณผู้ชมตรงนี้เหมือนมีรูปมือคือให้เราเกาะไปหรือเปล่าคือเราเกาะไปหรือเปล่าเราใจเย็นใจเย็นอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าตกนะอย่าตกนะจ๊ะถ้าตกกูมีทุบนะถ้าตกกูมีทุบนะแค่แหละตรงนี้มีอ๋อมีเหรียญด้านล่างโอ้โหไม่เนียนไปเรียนมาใหม่นะน้องโอเคโอเคเราต้องโดดไปตรงเตียงตรงนี้แล้วก็โดดขึ้นหินไปโอเคคุณผู้ชมใจเย็นทำใจให้ร่มทำใจให้สงบแล้วก็1 2ตึ๊บไปโอเค ก็ไม่ยากนี่ว่านั้นไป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 ชื่อไป ชื่อไป ชื่อไปโอเคตู้กระติ้ว โอ้โห ใจกูหลบอยู่ตาตุ่ม เมื่อกี้กูเกือบตกแล้วไงคุณผู้ชม โอ้ยจะ อย่ามึงอย่าตกนะอย่าตกนะโอเคโอเคใจเย็นคุณผู้ชมมาตรงนี้โอเคเราน่าจะไปอันนี้น่าจะเป็น Easter egg อะไรสักอย่างนะคุณผู้ชมแต่เรามาตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับตอนนี้กูขอผ่านก่อนนะคุณผู้ชมไม่รู้ว่าจะผ่านหรือเปล่านะครับเฮ้ย เฮ้ยใกล้จบแล้วเหรอ เฮ้ยทำไมมันง่ายจังวะคุณผู้ชมฮะเนี่ยจรวดอยู่ตรงนั้นอะคือเราจะจบแล้วใช่ไหมคุณผู้ชม โอเคตรงนี้มีเตียงให้เราโดดไปตรงดวงจันทร์โอเคปึ๊บไปโอ้โห easy คุณผู้ชมโคตรง่ายโอ้โหโคตรเกมเด็กเล่นเลยคุณผู้ชม ใจเย็นใจเย็นมันก็แค่เกม มาคุณผู้ชมเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ไม่เป็นไรคุณผู้ชมเราเอาใหม่ได้เสมอไปคุณผู้ชมเราต้องใจเย็นนะครับมาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ ไม่ได้ยากคุณผู้ชมนะจากตอนแรกที่ผมมาถึงเนี้ยแล้วก็มาถึงเนี้ยนะคุณผู้ชมมันก็ไม่ได้ใช้เวลานานแล้วขนาดนั้นนะคุณผู้ชมมันก็แป๊บเดียวนะครับประมาณ5นาทีก็ถึงนะครับโคตรชิลปึ๊บไป ไม่ได้ยากคุณผู้ชมบอกแล้วเกมนี้มันไม่ทำให้เราหัวร้อนได้เลยคุณผู้ชมไม่กี่ดูว่าเป็นการซ้อมสนามจริงนะคุณผู้ชมนะเป็นการหยอกๆก่อนนะครั้งนี้ผมเอาจริงแค่แหละนั้นๆไปไปไปกระบองเพชรไปตรงนี้ปึ๊บไปโอเคนี่กู flow แล้วกู flow มากแค่นั้นแหละไปโอ้โหมึงกดกระโดดไม่ติด มาคุณผู้ชมกลับมาสู่จุดเดิมจุดที่กูตกเมื่อกี้คุณผู้ชมปึ๊บไปโอเคปึ๊บแล้วก็ลงเตียงตรงนี้โอเคเริ่มชำนาญแล้วตอนนี้กูเล่นมา10 รอบแล้วคุณผู้ชมปึ๊บไปโอเคแล้วก็ตรงนี้ใจเย็นๆอย่าตกนะจ๊ะมันก็แค่ถังแก๊สคุณผู้ชมไป ปึ๊บโอเค มาตรงนี้แหละคุณผู้ชมที่เราตกเมื่อกี้นะครับเมื่อกี้ผมน่าจะเร็วเมื่อกี้ผมจะรีบไปหน่อยนะคุณผู้ชมไม่ค่อยมีสมาธินะครับตอนนี้เราก็ต้องใจเย็นกดปึ๊บแล้วก็กระโดดไปตรงนี้ปึ๊บก็แค่นั้นแหละคุณผู้ชม มันยากเลยโอ้โห มึงกระโดดให้กูเองทำเหี้ยอะไรเนี่ยฮะ โอ้โห กูเริ่มใหม่กี่รอบวะเนี่ยเฮ้ยฮะกูเริ่มโมโหแล้วคุณผู้ชมกว่ากูจะขึ้นไปจุดนั้นได้อะเพื่อนฮะมันนานมากเลยนะเว้ยมึงเข้าใจกูไหมแล้วมึงก็กระโดดให้กูเองเนี่ยกูไม่เข้าใจมึงเลยว่ะเพื่อนขออนุญาต speedrun เลยคุณผู้ชมไปเลย อย่านะ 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 โอเคใจเย็นใจใจเย็นเย็นโอเค มันก็แค่นั้นแหละอุ้ยมันยากอะไรคุณผู้ชมผมถามคุณผู้ชมดิ อุ้ย โอ้โหเกือบแล้วกู เกมนี้มันไม่ขนาดมือผมเพื่อนคุณผู้ชม ผมบอกคุณผู้ชมแค่นั้นแหละ เมื่อกี้คือเป็นการแสดงนะคุณผู้ชมเป็น acting ล้วนๆนะครับ ตอนนี้ผมยังใจเย็นอยู่นะคุณผู้ชม ค่อยๆนะ ตรงนี้ค่อยๆนะ ตรงนี้ค่อยๆนะจ๊ะ ซึม โอเค ไปไปไปคุณผู้ชมจะจบแล้ว กูเล่นจะจบแล้วเว้ยวู้ฮู้วู้ฮู้บุ้มโอเคอารมณ์ดีเพราะมีความสุข อย่านะ ตรงนี้อย่านะ ตรงนี้อย่านะ เห็นไหมคุณผู้ชม ไม่ได้ยากวิอันนี้มี UFO UFO ไงปึ๊บไปโอเค อย่าตกนะ อย่าตกนะ อย่าตกนะจ๊ะ โอ้โห มึงอย่าตกนะจ๊ะ โอเคคุณผู้ชม จบข่าวคุณผู้ชม ในที่สุดกูก็ผ่านโห easy bro คุณผู้ชม มีตรงมีเตียง บุ้ม โอเควู้ฮู้เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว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 โอ้โหโอ้โหคุณผู้ชม กูนึกว่าจบแล้ว <laughs> คือผมเห็นยานอวกาศเลยคุณผู้ชม ผมนึกว่าแบบยังไงอะขึ้นยานขึ้นออกนอกโลก จบ <laughs> สรุปคือมันยังมีต่อเหรอวะเนี่ยคุณผู้ชม โอ้โห เสียงกูหลงเลย โอ้โห แล้วมึงกดกระโดดไม่ติด โอ้โหใจเย็นใจเย็นคุณผู้ชม ใจเย็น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 คุณผู้ชม มันยังไม่ตกคุณผู้ชมเราต้องใจเย็น แค่นี้คุณผู้ชม เรื่องแค่นี้มันขี้หมา โอเค คอมใจเย็นคอมใจเย็น อย่าเพิ่งด่าเกม ฝีมือเราไม่ดีเองหรือเปล่าคอมปื๊บปื๊บปื๊บโอเค คุณผู้ชมเราลองไปบ้านหลังนั้นดูไหม <laughs> คือผมอยากรู้ว่าบ้านหลังนั้นมันมีอะไรไหมคุณผู้ชมนะ <laughs> ตอนนี้คือกูไม่สนแล้วคืออันนี้คือความอยากรู้อยากเห็นล้วนนะคุณผู้ชมปื๊บไปโอเคโอเคอืม พี่มาอะไรน้องขออีกสักรอบนะปื๊บไปโอเคใจเย็นๆนะ อย่าตกนะจ๊ะตรงนี้โอ้โหโอ้ยจุ๊บจุ๊บจุ๊บพอกูไม่เล่นเกมฮิตแหละกูไม่เล่นคุณผู้ชม พอ พอโอเคคุณผู้ชมคลิปนี้คงเป็นเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่กับคลิปต่อไปนะครับคุณผู้ชมถือว่าเป็นเกมที่ดีมากนะครับใครที่รู้สึกว่ามีความสุขในชีวิตตัวเองมากเกินไปก็สามารถมาเล่นเกมนี้ได้นะครับคุณผู้ชมเกมของคนหน้าหีแม่เย็ดเนี่ยคุณผู้ชมไปเจอกันคลิปต่อไปครับคุณผู้ชม let's go.